ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
หยิบกล้องส่องพระวันนี้ เราจะรวบรวมนำเรื่องราวของหลักการพิจารณาพระเครื่อง และวัตถุมงคลยอดนิยมรุ่นต่างๆ มานำเสนอให้ได้รับชมกันอีกครั้ง ว่าจะมีหลักการพิจารณาจุดตำหนิต่างๆ อย่างไร ซึ่งจะมีพระเครื่องและวัตถุมงคลรุ่นไหนกันบ้าง ไปติดตามรับชมกันครับ
พระที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือพระปิดตานะครับ พระปิดตานะครับ พระปิดตาวัดหนังนะครับ ท่านเห็นเนี่ยปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเลยนะครับ แต่อันนี้คือเขาใช้พิมพ์ยันยุ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่พิมพ์นิยมนะ ต้องบอกก่อน เขาใช้พิมพ์ยันยุ่งที่เป็นพิมพ์นิยม มากดแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับ เพื่อทำแม่พิมพ์ทำแบบพิมพ์นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นหลังเรียบหลังหยอดพิมพ์นะครับ หยอดพิมพ์หน้าเดียวแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่า พิมพ์นี้เนี่ยเท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยยังไม่มีของเก๊นะครับ พิมพ์นี้นะ พิมพ์นี้แบบนี้เนี่ยอย่างผมยังไม่เคยเห็นของเก๊นะครับ แต่หลังจากคลิปนี้ผมบอกเลย หลังจากที่ผมออกคลิปหลายๆคลิปเนี่ยนะครับพระเก๊เริ่มมาครับ เริ่มมาเริ่มมี เพราะฉะนั้นเราจะป้องกันยังไงครับ เราไม่กลัวหรอกพระเก๊ถ้าเรามีเทคนิคแล้วเราดูเป็นนะครับ พระแบบนี้คือใช้ยันยุ่งนะครับ ยันยุ่งกดแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับ แล้วก็หยอดพิมพ์ลงไปนะครับ ลักษณะท่านจะเห็นนะถ้าเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยนึกว่ายันยุ่งเลย แต่เป็นพิมพ์พระหน้าเดียวนะครับ เป็นพระหน้าเดียว และหยอดใช้ตะกั่วนะครับ ตะกั่วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตะกั่วเนี่ยความร้อนมันต่ำมาก เนื้อตะกั่วเป็นเนื้อที่มีความเขาเรียกว่าจุดหลอมเหลวเร็วที่สุดนะครับ ในบรรดาโลหะทั้งหมดนะครับ จุดหลอมเหลวเร็วที่สุดนะครับลองมาก็จะเป็นเมฆพัดเป็นเมฆสิทธิ์นะครับ เป็น เนื้อทองเหลืองทองแดงอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าจุดหลอมเหลวของตะกั่วเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยตะกั่วสามารถต้มในกระทะเล็กๆได้ กระทะปีเนียมได้ กระทะเตาหลอมเล็กๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเทง่ายมันจะทำง่ายนะครับ โอเค เวลาเราดูตะกั่วเนี่ยนะครับส่วนมากในโบราณเนี่ยเขาจะใช้ตะกั่วเขาเรียกว่าตะกั่วชานะครับตะกั่วที่เป็นกระป๋องชา ถ้าเพื่อนๆคนรุ่นเก่าๆนึกภาพตามผมเนี่ยจะรู้เลยว่ากระป๋องชาสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นตะกั่วเขาบอกว่าไอกระป๋องชาที่เป็นตะกั่วเนี่ยมันสามารถเก็บใบชาแห้งเนี่ยได้นานแล้วก็ไม่มีความชื้น2นะครับเขาไม่นิยมใช้กระป๋องเหล็กเพราะกระป๋องเหล็กมันขึ้นสนิมนะครับตะกั่วกระป๋องที่เป็นตะกั่วเนี่ยมันไม่ขึ้นสนิมนะครับเขาก็เลยนิยมนำมาใส่ชาคนจีนเนี่ยเขาจะนิยมแล้วพอเขาใช้ กินชาหมดนะครับ เขาก็จะตะกั่วนี้แหละนะครับเอาตะกั่วนี้แหละมาหลอมนะครับมาหลอมทำพระนะครับหรือว่าหลอมทำหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยเพื่อนๆครับณเวลานี้นะครับ เราพอเรามาดูเราจะเห็นนะครับเราจะเห็นนะครับ ธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับผิวประหลอดนะครับขาว นะครับมีประหลอดขาวนะครับ เราจำพิมพ์ก่อนจำพิมพ์ให้แม่นก่อนนะครับแล้วเราส่องลงไปดูเนื้อตะกั่วนะครับ ตะกั่วก็จะมีประหลอดในนะครับตะกั่วจะเป็นตะกั่วน้ำนมตะกั่วชามันจะนิ่มๆนะครับแล้วมันก็จะมีผิวประหลอดตามซอกเป็นใยๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูคราบธรรมชาตินะครับคราบธรรมชาตินะครับแล้วต้องบอกว่า พอเราดูหน้าเสร็จนะครับเป็นการหยอดพิมพ์หน้าเดียวพอหยอดพิมพ์หน้าเดียวแล้วนะครับมันก็จะเหลือปีกเล็กๆน้อยๆนะครับ โอ้ตรงนี้มีคราบขี้ยุงด้วยนะครับพอพลิกหลังนะครับบางองค์ก็จะมีรอยจานบางองค์ก็ไม่มีนะครับ อันนี้ไม่ใช่พิมพ์4นิ้วแบบที่นิยม4นิ้ว3นิ้วไม่ใช่นะอันนี้เป็นพิมพ์หลังเขาเรียกว่าพิมพ์ หน้ายันยุ่งนะครับกดเฉพาะเอาหน้ายันยุ่งของเนื้อสำริดมาทำแม่พิมพ์นะครับพิมพ์นี้ก็จะมีน้อยนะครับแล้วก็จะค่อนข้างหายากพอสมควรนะครับสนนราคาก็จะถูกกว่านะครับแต่ว่าหายากกว่านะครับโอเคนะครับดูให้จำพิมพ์ให้แม่นนะครับจำพิมพ์ให้แม่นจำเนื้อของตะกั่วให้แม่นนะครับจำเนื้อพิมพ์ต้องลึกนะครับต้องลึกคมนะครับผิวประหลอดต้องแห้งแบบนี้นะครับผิวประหลอดต้องแห้งแบบนี้นะครับ มีธรรมชาติแบบนี้นะครับนี่คือพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพิมพ์หน้าเดียวนะครับพิมพ์หน้าเดียวนะครับซึ่งค่อนข้างหายากแล้วก็ได้รับการยอมรับมานานแล้วนะครับแล้วก็หายากจริงๆ โอ้โหองค์นี้ต้องบอกเพื่อนๆนะว่า องค์นี้สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆวัดหนังนี่นะครับผมเห็นมาเยอะนะครับพิมพ์สองหน้านี่เห็นมาเยอะแต่ไม่เคยเห็นองค์ไหนสวยเท่านี้นะ นี่วัดหนังสำริดนะครับพิมพ์สองหน้า นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ วัดหนังเนี่ยเขาจะต้องปั้นโครงก่อนเขาเรียกว่าปั้นแกนหรือว่าปั้นโครงนะครับโครงข้างในก็คือเนี่ยตัวนี้ครับ นี่จะปั้นหัวนะครับอันนี้ลำตัว อันนี้ช่วงขาช่วงเข่า นะครับแล้วเขาจะเอายันเนี่ยปั้นเป็นเส้นขนมจีนมาติดเป็นยัน นะครับเขาจะติดมือก่อนนะครับติดมือแล้วก็มีกรีดเห็นไหมกรีดที่หุ่นเทียนนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าจะต้องเป็นหุ่นเทียนก่อนเป็นหุ่นเทียนแล้วเขาถึงจะต่อชนวนตรงนี้นี่เห็นไหม ชนวนนะครับเพื่อเทโลหะเข้าไปแทนที่นะครับโลหะที่เตรียมไว้ นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับองค์นี้นะครับเป็นสำริดเงินและพระนี่สวยแบบนะครับ เราจะสังเกตนะครับวัดหนังเนี่ยนะครับ เวลาหล่อนะครับขี้เบ้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นเม็ดทรายแบบนี้ เนี่ยสีน้ำตาลเนี่ย นะครับที่อยู่ข้างในนะครับเม็ดทรายหรือเม็ดขี้เบ้าเนี่ยมันจะหยาบนะครับพระวัดหนังวัดทองเนี่ยนะครับ เม็ดขี้เบ้าจะหยาบนะครับจะไม่เหมือนพวกปู่ทวดเตารีดอาปาเช่อะไรพวกนั้นไม่ใช่นะ จะหยาบนะครับ มันก็มี2โซนนะครับไอ้ละเอียดก็มีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะหยาบนะครับองค์นี้เนี่ย เนี่ยตรงหน้าท้องเนี่ยเขาปั้นนะครับ เห็นไหมปั้นยันมาติดนะครับเป็นยันเกี่ยวกับมหาอุดเลยไหมครับ เป็นกลมๆปั้นๆเนี่ยเส้นขนมจีนแบบนะครับแล้วดูมือนะมือกรีดแบบ สวยมากนะครับสวยมากนะครับ หัวเข่าก็เป็นตัวนะนะครับเป็นตัวนะสองฝั่งนะครับเป็นตัวนะ องค์นี้เนี่ยปิดหน้าปิดหลังนะครับปิดทั้งหน้าครับปิดทั้งหลังเห็นไหมครับผิวภายเงินเนี่ยมันขึ้นแบบ โอ้โหนี่เห็นไหมขับเบ้าตามซอกนี่นะครับแบบใสแบบกริ๊กเลยนะครับ กิ๊กเลยพระแบบนี้นะครับก็เป็นสำริดเงินแก่พวง นะครับแก่พวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนๆดูเนี่ยนะครับก็ต้องดูให้เป็นสำริดนะครับแล้วก็แก่พวงเขาเรียกว่าสำริดเงิน นะครับมีเม็ดนะครับมีเม็ดแดงๆเล็กน้อยนะครับมีมากมีน้อยต้องมีนะครับเห็นไหม นะครับเรื่องเม็ดแดงเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ แต่องค์นี้เนื่องจากพระไม่ได้ใช้ไม่ได้ผ่านการใช้มันจะขึ้นน้อยมากนะครับน้อยมากนะครับดูด้านล่างนะครับด้านล่างก็มีการต่อชนวนเห็นไหมครับ ต่อชนวนนะครับเห็นไหม ต่อชนวนเห็นไหมครับเนี่ยชนวนตรงนี้นะครับแล้วก็ตัด หักชนวนตรงนี้แล้วแต่งตะไบนะครับเห็นไหม นะครับ พระองค์นี้เนี่ยคุณดูนะครับ คุณดูมิติของพระ นะครับเขาปั้นนะครับเขาปั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยปั้นมือมาโยง เนี่ยใช้เส้นทีละอันมาปั้นโยงนะครับแล้วก็กรีดมือ ด้านบนนะตรงนี้ก็เป็นนะนะครับเป็นน่าจะเป็นนะมหาอุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเห็นไหมเนี่ยพระสไตล์วัดทองก็มีเขมรก็มีแร่บางไผ่ก็มีตัวเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูต้องดูให้ ต้องบอกเพื่อนๆว่าดูให้มันเป็นสำริดเงินนะครับพระแบบนี้ ค่อนข้างหายากนะครับแล้วก็พบเจอน้อยนะครับพบเจอน้อยถามว่า มีไหมมีแต่มันไม่ค่อยสวยขนาดนี้ บางองค์นะครับถ้าขึ้นถ้าใช้จัดๆเนี่ยมันจะขึ้นเม็ดแดงๆจ้ำๆเยอะๆเลยแต่องค์นี้พระไม่ได้ใช้เลยนะครับ พระไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับองค์นี้สวยแบบ สวยแชมป์จริงๆนะครับ ถามเม็ดแดงๆมีขึ้นไหมขึ้นครับเห็นไหมตามซอกเล็กๆนิดๆหน่อยๆขึ้น แต่ไม่ได้ขึ้นแบบทั้งองค์นะครับ เดี๋ยวไปดู EP หน้านะครับก็จะเป็นวัดทองก็จะเห็นแบบแร่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยมันจะขึ้นนะครับอย่างเงี้ยเวลาบางคนเจอพระสวยๆอย่างนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าบางคนโอ้โหดูไม่ได้นะ สงสัยนะมีข้อสงสัยนะพระสวยเนี่ยมันก็จะเป็น มันก็ลักษณะพระเนี่ยแต่ดูหุ่นเป็นหลักนะครับพิมพ์สำคัญที่สุดนะครับผมบอกทุกอย่างนะครับว่าพิมพ์นะครับพิมพ์เนื้อธรรมชาตินะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงรอบๆนะ360นะครับ พิมพ์เนื้อธรรมชาตินะครับ ต้องดูให้มันไปพร้อมๆกันนะครับ นี่สวยมากต้องบอกเลยสวยมากนะครับ เอาละครับโอเคครับ เห็นไหมครับบอกแล้วหยิบกล้องส่องพระของผมมีแต่ความรู้นะครับ ดูพระเป็นเล่นพระได้กับหยิบกล้องส่องพระท่านเป็นแน่นอนผมบอกเลยว่าถ้าท่านได้พระแบบที่ผมสอนท่านไปหรือรีวิวให้ท่านดูเหมือนแบบนี้ตำหนิแบบนี้ทุกอย่างเหมือนในนี้ท่านสามารถส่งมาได้ที่ Line แอดนะครับ TONE8888 ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับส่งมาส่งรูปถ่ายชัดๆพร้อมเบอร์โทรติดต่อกลับถ้าผมสนใจพระท่านผมติดต่อกลับแน่นอนแต่ถ้าผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ติดต่อกลับแสดงว่าผมยังไม่สนใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028